นโยบายแรกของเรานะคะข้อแรกขายสวยไม่เป็นขายขำอย่างเดียวค่ะกาเบอร์2นะคะกาเบอร์2ประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ใช่ประเทศไทยเหมือนเดิมพี่ริต้าไม่การนะคะ
อีกี้เดินเป็นสกอยไปกับผู้ไหวผู้พาไปจะเกิน
ไม่ไหวแล้ว
มีคนซื้อเสียงค่ะ
นี่มันพักรวมไทยสร้างหนี้แน่ๆเลยค่ะพี่ริต้าเห็นบ่อยขอโทษพักกลางวันด้วยนะคะพักเราทำเวทีไฟไหม้แล้วเทนนิสคืออะไรเนี่ยขอโทษ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับใหม่แล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการเลือกตั้งประธานนักเรียนคิดแคทคุกคิกคิกคักคิกคักของเราได้เลยค่ะเย้โอ้โหหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะพี่ริต้าทำคลิปเปิดเรียนวันแรกไปนะคะเรารู้สึกว่าน่าจะมีคอมเมนต์นะคะบอกว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยลองมาเลือกตั้งประธานนักเรียนดูนะคะพี่ริต้าก็เลยจัดให้นะคะกับ2พรรคนะคะยังไม่บอกดีกว่ายังไม่อยาก spoil นะคะให้คนดูไปดูในคลิปกันเอาเองดีกว่านะคะแล้วก็คนดูทางบ้านนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะมีสิทธิ์นะคะในการออกเสียงนะคะเพื่อเลือกประธานนักเรียนในโรงเรียนคิดแคทพูดไม่เคยถูกเลยโรงเรียนคิดแคทคุกคิกของเราด้วยนะคะก็ดูคลิปนี้ให้จบนะคะแล้วก็เลือกพรรคที่ทุกคนเนี่ยต้องการนะคะได้เลยนะคะแต่ว่าไม่อยากให้เลือกตามแบบว่าชื่อเสียงเรียงนามของสมาชิกนะคะอยากจะให้เลือกตามแบบว่าแบบนโยบายที่ดีเป็นนโยบายที่เราฟังแล้วถูกใจอยากให้มีอยู่ในโรงเรียนของเราอะไรอย่างนี้นะคะไม่เอาเลือกแบบว่าคนนี้ดังเลือกคนนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะเดี๋ยวสมาชิกคนอื่นจะจ้อยในนะคะมาแล้ววันนี้นะคะคนที่มาร่วมเล่นนะคะการเลือกตั้งในครั้งนี้กับพี่ริต้าด้วยนะคะก็มีน้องกระแตนะคะน้องเอเชียลาล่าโทมัสมะนาวน้ำขิงวีต้าไมไมน้องเทนนิสน้องพีชน้องโทรศัพท์ตะคิดและน้องทูลีนนะคะน้องโมจิใบเฟิร์นนะคะข้างซ้ายสุดเป็นน้องออมนั่นเองที่เพิ่งเข้ามานะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูการเลือกตั้งครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะไปค่ะนักเรียนทั้งหลาย วันนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคะคนเยอะมากเลย Let's go ค่ะเจ็บคุงว้ายอ๋อวันนี้ไม่มีมินนี่นี่ใช่ปะวันนี้ไม่มีมินนี่นะคะกะว่าจะนั่งชิลอยู่ริมท้ายรถซะหน่อยนี่ใกล้แค่นี้เรายังจะต้องมีรถไปอีกเหรอคะเนี่ยโอ้โหแล้วรถก็คันเล็กมากเลยนะคะอ๋อนี่คือรถหาเสีย <laughs> พี่ริต้าแย่งน้องขับมา เฮ้ยตายแล้วหาเสียงก็น่าดูเลยนะคะนั่งชิวอยู่ริมถ่ายรถไปนั่งด้วยได้ไหมโอ้ยนั่งไม่ได้โดนน้ำขิงแย่งวายพี่ริต้าไม่มีที่นั่งในสังคมมาเร็วเสื้อแดงกับเสื้อส้มมาเร็ว เราจะไม่เลือกตามสีของพรรคด้วยนะคะพี่ริต้าจะไม่มีความเกี่ยวข้องทางการเมืองของในชีวิตจริงนะคะอันนี้คือเลือกตั้งประธานนักเรียนนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะพี่ริต้าไม่ได้ล้อเลียนหรือเสียดสีใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนเราแค่เลือกตั้งประธานนักเรียนเฉยๆนะคะไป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 มีบางคนนะคะขี้เกียจขึ้นรถมานะคะคิดว่าการเดินไปน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะคะมันน่าบอกนั่งชิลอยู่ริมไม่ถ่ายรถวันนี้ไม่มีท้ายรถเหรอไปไปไปค่ะและนี่นะคะคือเวทีนะคะที่เอาเวทีอยู่ตรงไหนนะอ๋อเวทีอยู่ข้างบนโอเคไม่ใช่เวทีไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่นี่และนี่นะคะคือเวทีนะคะที่เราจะมาเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะทำการเลือกตั้งในครั้งนี้ความวุ่นวายในใจฉันนะคะความพินาศในใจเธอ <laughs> ขำไม่ไหวแล้วและนี่นะคะคือพรรคประธานนักเรียนของเรานะคะสำหรับพรรคแรกนะคะชื่อพรรคว่าพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรักคิวสมาชิกนะคะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 คนนะคะโอ้โหทำไมสมาชิกเยอะจังเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอาออกไปเดี๋ยวนี้โอ้ยน้องจะตลกไปไหนคะเนี่ยนี่นะคะสมาชิกมี8คนนะคะโอ้โหชับชับกันหมดเลยนะคะประกอบไปด้วยน้องใบเฟิร์นนะคะอันนี้คือพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรักนะประกอบไปด้วยใบเฟิร์นนะคะน้องนูลีนนะคะน้องพีชนะคะน้องเทนนิสนะคะน้องออร่านะคะออร่าเป็นหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็น้องอันนี้น่าจะเป็นใครอะไม่รู้เลยอะขอดูชื่อหน่อยสิโมจินะคะอ๋อเป็นโมจินะคะโมจิแล้วก็ไมไมนะคะอีกี้นั้นเป็นสกอยนั่นเองนะคะแล้วก็คนสุดท้ายก็คือน้องวีต้านั่นเองวีต้านะคะก็ถือป้ายหาเสียงกันไปนะคะสมาชิกมี8คนเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้1 2 3 4 5 6 7มีสมาชิก7คนนะคะประกอบไปด้วยน้องออมน้องโทมัสนะคะน้ำขิงมะนาวลาล่ากระแตเอเชียนะคะพรรคนะคะชื่อพรรคกลางวันนั่นเองนะคะนโยบายต้องเด่นแน่ๆเลยพี่ริต้าว่านะว่ามีการตกแต่งให้ซุ้มของตัวเองด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ริต้านะคะอยากให้หัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคนะคะออกมาปล่อยฉุบกันก่อนนะคะว่าใครจะได้พูดปราศัยก่อนนะ <laughs> พรรคที่จะล้ม พรรคที่จะล้มเกี่ยงกันว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคโอเคโอเคนี่นะคะออร่านะคะเตรียมไมค์พูดปราศัยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะบอกให้น้องๆปล่อยฉุบกันนะคะ มะนาวบอกฮะเป่ายิงฉุบกัน เป่ายังไงอะ พี่ริต้าขำนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ มะนาวขำนะคะมะนาวนะคะตอนนี้มะนาวบอกว่าออกกรรไกรนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าออร่าจะออกอะไรไปฉุบไม่ลงไม่รู้ โอเคค่ะมะนาวนะคะผลนะคะบอกแล้วว่ามะนาวออกกรรไกรแล้วออร่านะคะออกค้อนเพราะฉะนั้นออร่าชนะค่ะพี่ริต้าจะให้สิทธิ์ออร่าเป็นคนเลือกนะคะว่าจะพูดก่อนหรือพูดหลังโอเคออร่าบอกว่าจะพูดก่อนนะคะขอเชิญพรรคกลางวันนะคะไปอยู่ข้างหลังก่อนค่ะนี่นะคะอันนี้คือพรรคแรกนะคะชื่อว่าพรรคที่จะรอมนั่นเองนะคะเป็นพรรคสีแดงนะคะตอนนี้นะคะพี่ริต้ากำลังให้หัวหน้าพรรคเนี่ยเขาปราศัยทั้งหน่อยนะคะแต่เขาชอบน้องเคยเห็นชอบหรือเปล่านะคะพรรคที่จะรอปอบที่จะรักเฮ้ชื่อพรรคเหมือนตอนที่พี่ริต้าอยู่โรงเรียนม.ปลายเลยนี่นะคะนี่คือการตกแต่งของพวกเขาด้วยนะคะเดี๋ยวเขาจะปราศัยพูดเกี่ยวกับนโยบายนะคะที่เขาอยากปรับเปลี่ยนโรงเรียนนั่นเองนะคะไม่บอก
ว้ายพรรคเราไฟไหม้เหรอคะออร่าเริ่มเลย
นี่นะ มีการพ็อปเขาเยอะนะคะเนี่ยดูดิ โอ้โหนี่มันระดับไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้ายืนตรงนี้ก็ได้ไม่รู้จะยืนอยู่ตรงไหนให้มันภาพคมชัดระดับ HD ดีอะ ตรงกลางไหมตรงนู้นเลยไหมน้องบอก
ถือนิ่งๆดีกว่าเขาจะได้อ่านง่าย
ใช่ค่ะโยกไปโยกมาอ่านยากมากเลยค่ะ
1 2 3พรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรักยอมรับความคิดเห็นนักเรียนค่ะและสร้างตำนานให้โรงเรียน
ไม่ไหวแล้ว สู้ๆค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจกว่าจะพิมพ์หนึ่งประโยคนะคะพี่ริต้ากินน้ำหมดไปอึกหนึ่งนะคะ
โปรดเลือกเบอร์2โปรดเลือกเบอร์2โปรดเลือกเบอร์2ต่อไปจะเป็นการบอกนโยบายของพรรคเรานะคะ
ใครเลือกพรรคที่จะล้อมนะคะพิมพ์ลงข้างล่างนะคะว่าเบอร์2ก็ได้นะคะพิมพ์ว่ากาเบอร์2เลือกเบอร์2แล้วก็พิมพ์ชื่อพรรคว่าพรรคที่จะล้อมก็นะคะพิมพ์ว่าเลือกพรรคที่จะล้อมหรือว่าเลือกเบอร์2อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องพิมพ์ชื่อสมาชิกนะคะพี่ริถ้าเกิดใครพิมพ์ชื่อสมาชิกพี่ริต้าจะไม่นับเป็นคะแนนให้นะคะนับให้เฉพาะคนที่พิมพ์ว่าเลือกเบอร์2หรือคนที่พิมพ์ว่าเลือกพรรคที่จะล้อมเท่านั้นนะคะ
นโยบายแรกของเรานะคะข้อแรกขายสวยไม่เป็นขายขำอย่างเดียวค่ะกาเบอร์2นะคะโปรดเลือกเบอร์2
พี่ริต้าไม่อยากน้องหน้าบายบายเลยทุกคนพี่ริต้าเห็นหน้าบายบายแล้วพี่ริต้าขำไม่ไหวแล้ว
คนในพรรคเราไม่เน้นขายสวยค่ะเน้นขายขำค่ะกาเบอร์2ประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ
โอ้เจ้าประเทศไทยเหมือนเดิมพี่ริต้าไม่การนะคะน้องๆบอกคิดหนักแล้วอ๋อน้องบอก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เหมือนเดิมค่ะ
โปรดเลือกเบอร์2
ก็นั่นหลบไปอยู่ในควันแล้วนะปเลือกเบอร์2
ต่อมาข้อ2นะคะแข่งฟุตบอลทุกอาทิตย์เลยค่ะเพราะคนในพรรคแอบชอบนักบอลค่ะ
อะไรกันครับเนี่ยสำหรับใครที่ชอบแอบชอบนักบอลนะคะก็เลือกเบอร์2ได้นะคะ
โปรดเลือกเบอร์2โปรดเลือกเบอร์2
พี่ริต้าเหนื่อยอ่ะอ้าวเบอร์2ไปนู่นแล้วเหรออย่าบอกนะเบอร์2ไปคุมไฟอ่ะไปเปิดไฟเหรอเบอร์2มีการขึ้นไปคุมไฟเองอ้าวอ๋อ
ข้อ3นะคะนโยบายเรียน1วิที่เหลือเล่นเกม
ถ้าเกิดใครอยากเรียนน้อยๆนะคะลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเล่นเกมเนี่ยก็เลือกเบอร์2ได้นะคะ
เรียนแค่1วิต่อวัน
เพื่อให้นักเรียนไม่เครียดค่ะโอเคโอเคค่ะดูฟังดูแล้วประเทศน่าจะเจริญขึ้นเยอะเลยนะคะพีทต่อค่ะพีทต่อ
ปลดเรียกเบอร์2ปลดเรียกเบอร์2กาเบอร์2ค่ะ
อันนี้จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
กาเบอร์2ค่ะ
และนี้จะเป็นฝ่ายหาเสียงนะคะอันนี้คือพีทใช่หรือไม่สงสัยลืมบทนะคะจำสคริปต์ไม่ได้
อีกี้เดินเป็นสกอยไปกับผู้ไหวผู้พาไปจะเกิด
ไม่ไหวแล้วขำหน้าไปมาเฮ้ยแล้วได้ใส่กางเกงนักเรียนเหรอมันใส่เหมือนกางเกงผู้ชายเลยอะอีกี้
บทเรียกเบอร์2
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพีทมาแล้วพีทมาแล้ว
ข้อ4เสรีทรงผมนักเรียนสามารถย้อมสีผมได้แป๊บหนึ่งเคค่ะบทเรียกเบอร์2ว้าย
เห็นกางเกงหมดแล้ว
คนถือป้ายมายืนฝั่งนี้บ้างก็ได้ค่ะ
น้องวีต้าทำงานหนักมากนะฮะ
บทเรียกเบอร์2และทำทรงผมอะไรมาโรงเรียนก็ได้
อันนี้เป็นนโยบายข้อ4ของเขานะคะเสรีเรื่องทรงผมนักเรียนนะคะก็คือสามารถย้อมทำอะไรกับผมได้หมดเลยนะคะทำทรงผมอะไรมาก็ได้นะ
บทเรียกเบอร์2ข้อ5แจกขนมตลอดเวลา
ฟันไม่หูแย่หรอคะเนี่ยเงยนี้หรือว่าแถมแปรงสีฟันให้ด้วยคะเนี่ยคือคืนไม่ไหวนะคะเอาเฮ้ยแจกขนมเริ่มแจกเลยเหรอคะเนี่ยอ้าวพี่ลิต้าไม่เกี่ยวนะคะพี่ลิต้าไม่ใช่กรรมการนะคะเรารับบทเป็นคนถ่ายให้ดูเฉย
ปลดเลือกเบอร์2ปลดเลือกเบอร์2แจกขนมตอนเช้ากับวันเย็นเพื่อให้นักเรียนทุกคนกินอิ่มปลดเลือกเบอร์2พรรคเราพูดจริงทำจริงค่ะปลดเลือกเบอร์2 6นอนได้ในห้องเรียน
ว้าว
พรรคเราพูดจริงทำจริงไม่เหมือน
พัทลุงค่ะใช่ใช่ใช่น้องพูดว่าไม่เหมือนคนในจังหวัดพัทลุงนะคะใช่ใช่ใช่เกือบแล้วนะคะ
ลุงข้างบ้านนะคะอย่าคิดลึกปลดเลือกเบอร์2ไม่ใช่ลุง
ลุง
7จัดคอนเสิร์ตอาทิตย์ละ1ครั้งอนุญาตให้เอาเตียงนอนหรือเต็นท์มาที่โรงเรียนได้แล้วมานอนในห้องเรียนได้เลยปลดเลือกเบอร์2
ค่ะเห็นแล้วค่ะปวดเรียกเบอร์2ค่ะ
ปลดเลือกเบอร์2พรรคเราพูดจริงทำจริงนะคะไม่เหมือนใครบ้างคนนะคะ
ข้อ8ต่อเลยค่ะนโยบายเขาเยอะนะคะ
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปจะทำไปเพื่อใคร
เพลงนี้คุ้นๆนะคะ
จัดคอนเสิร์ตหลังเลิกเรียนทุกอาทิตย์โปรดจงเห็นถึงความตั้งใจ
เพลงมันน่าเต้นไหมคะเนี่ย
อ้าวเราไม่ใช่เพื่อไทยค่ะเราเป็นพรรคที่จะล้อมผิดหรือคะ
ทำไมอ่ะ ไม่ไหวแล้วพี่ริต้าเพิ่งเห็นน้ำขิงคือประมาณว่าน้องอ่ะมีนโยบายจัดคอนเสิร์ตหลังเลิกเรียนทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะแล้วน้ำขิงก็พิมพ์ว่าเพื่อไทยก๊อปค่ะเพื่อไทยก๊อปนี่ไม่ใช่เพื่อไทยค่ะนี่พรรคที่จะล้อมค่ะถ้าเพื่อไทยก็อาจจะต้องไปคุยกับคุณองค์อิงนิดนึงนะคะว่าเขาก๊อปนโยบายน้ำขิงไป
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
มาได้ไงเนี่ย
ข้อ8ค่ะโดดร่มแบบบนยองทุกปีค่ะข้อ9นะคะครูตีเราเราตีครูกลับค่ะ
อันนี้คือนโยบาย action เท่ากับ reaction นะคะปฏิกิริยาเท่ากับกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยา
ต่อไปจะเป็น3ข้อสุดท้ายนะคะมาเริ่มนโยบายต่อไปกันเลยค่ะข้อ10นะคะห้องน้ำสะอาดหมดปัญหาเจออีค่ะ หมดปัญหาเจออึใครอยู่ในส้วมค่ะเพราะแม่บ้านจะทำความสะอาดห้องน้ำทุกๆ1วิ
กระแตนะคะบอกว่ารวมไทยสร้างหนี้ค่ะน่าจะอยู่ข้างหลังนะคะ
บทเลือกเบอร์2หัวใจเราสีแดงค่ะข้อ11นะคะหากผอ.ไล่ออกไล่ผอ.กลับไปเลยค่ะเย่
ทำไมสองคนนี้เฮ้ ยังอยู่กันหรือเปล่าสองคนนี้นี่มันคืออะไรกัน
นูรินบอกพักก่อนค่ะข้อ12นะคะเรียนฟรีอยู่ฟรีคลี่ฟรีค่ะพูดจริงทำจริงนะคะทำแล้วทำอยู่ทำต่อค่ะมตินะคะบอกว่าไม่ต้องจ่ายค่าเทอมและค่าอาหารค่ะพรรคเราเป็นสายเปย์จะจ่ายให้กับทุกคนเองอันนั้นของลุง
มีการแก้ตัวเองด้วยนะคะ
เย่เย่เลือกเบอร์2ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับนโยบายทั้ง12ข้อ
ก็ถ้าเกิดใครนะคะเลือกเบอร์2นะคะพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรักนี้นะคะก็คอมเมนต์มานะคะว่าเลือกเบอร์2หรือคอมเมนต์ว่าเลือกพรรคที่จะล้อมนะคะเพื่อให้เด็กๆในกลุ่มนี้นะคะหรือว่าพรรคนี้ได้เป็นประธานนักเรียนนะคะพัฒนาโรงเรียนคีแคคูคิกต่อไปนะ
ใครที่ชอบนโยบายของพรรคแล้วก็อย่าลืมเลือกเบอร์2นะคะ
กาเบอร์2นะคะทุกคนโอเคโอเค
ฝากพรรคเราด้วยนะคะ
โอเคค่ะโอเคโอเคเนี่ยค่ะหัวใจสีแดงนะคะสีแดงนะคะหัวใจสีแดงอันนี้คืออะไรคะเนี่ยชนกลุ่มน้อยเหรอคะเนี่ยสองคนเนี่ยนะคะ
เปิดเลือกเบอร์2เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะโอเคพูดจริงทำจริง
ยังไม่จบนะคะโอเคเลือกเบอร์2กันนะคะทุกคน
พี่ลิต้านั่งหลับแล้วมั้ง
ไม่ได้หลับนี่ไงอ่านอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิต้าจะให้พักที่จะล้อมมานั่งดูนะคะเอา prop ออกด้วยค่ะเก็บกวาดกันด้วยนะคะน้องๆเนี่ยที่สร้างอะไรเนี่ยอภิมหาอะไรมาไม่รู้รู้แล้วเทนนิสไม่อยู่เลยเนี่ยเทนนิสเนี่ยนี่โอ้โห พรรคนี้นะคะเขามาแรง ไฮ ไม่ไปบอกเอาออกยังไง เฮ้ยอะไรเนี่ยพรรคนี้เขาสีส้มมาเอาสีแดงเอาไปดูนี้
เทนนิส
<laughs> อะไรเนี่ยพรรคที่จะล้อมเขาออกไปแล้วเทนนิสมาเทนนิสใครก็ได้ค่ะเขียนเทนนิสออกมาหน่อย เทนนิสเป็นกบฏนะคะมาอยู่กับพรรคสีส้มนะคะ
Hello ladies วันยองเองค่ะพวกเราพักกลางวันค่ะ
แล้วเทนนิสคืออะไรเนี่ยขอโทษ โอ้ โอ้โอ้โอ้ พี่มือหยุดก่อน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  ไม่รู้จะขำกันอะไรก่อนดี โอ้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพักแดงมาลากเทนนิสกลับก่อนค่ะโอ้ ไม่ ของว่าขอโทษพักกลางวันด้วยนะคะพักเราทำเวทีไฟไหม้ โอ้ โอเค ไปต่อกัน เวทีไฟไหม้แต่ไม่เป็นไรนะ นูรินบอกว่าพี่เทนนิสคงหลับแล้วมั้งเดี๋ยว เทนนิส โอ้ โหเทนนิสไม่ไหวแล้วนี่โอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ยน่ากลัวนะคะน่ากลัวโอเคมาน้องบอกจะเริ่มพูดนโยบาย
จะเริ่มพูดนโยบายเลยนะคะสโลแกนก็คือกลางวันเล่นไม่เน้นเรียนค่ะน้องๆ
อันนี้คือพักกลางวันนะคะอันนี้คือชื่อพักของเขานะคะชื่อพักกลางวันนั่นเอง นี่ค่ะยืนรวมกัน
นโยบายมี14ข้อนะคะ
อันนี้นะคะพี่ริต้าให้สมาชิกพรรคที่จะล้อมนะคะก็นั่งดูไปนะคะนั่งดูแบบเจ็บใจไปนะคะนี่ มานี่มาอะไรเนี่ย
ข้อ1ตอนกลางวันมีเลี้ยงขนมทุกครั้ง
นี่นะคะ first policy นะคะ
ข้อ2เน้นเล่นไม่เน้นเรียนนะคะจูบูจูบู
ก็พี่ริต้าขำไม่ไหวนะคะเนี่ยไอฝุ่นสีแดงยังอยู่นะคะเนี่ยเวทีไฟไหม้ปรับค่ะปรับตกเลยค่ะสีแดงเนี่ยทำเวทีไฟไหม้
Because students are tired with homework and exam
นะคะเขาบอกว่าเพราะว่านักเรียนเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะคะกับการบ้านและการสอบออร่านะคะบอกว่าฉันจะสู้เขาได้อย่างไร ในเมื่อฉันแพ้มาตลอด
We will play not study นะคะ Third policy
นโยบายข้อที่3มาค่ะ
ใครทำผิดกฎให้เก็บเขาไปที่ห้องค่ะข้อ4เราจะไม่ตีนักเรียนแต่เราจะกินตับนักเรียนแทนค่ะว้าว so amazing
คือพี่ริต้าก็อยากจะขำให้พี่แต่พี่ริต้าหัวเราะจนเจ็บคอมากแล้วนะทุกคน
ข้อ5แต่งตัวอะไรก็ได้มาโหวตสีส้มมาโหวตสีส้ม
เบอร์1นะคะทุกคนกาเบอร์1ไม่ใช่ก้าวไก่นะคะอันนี้คือพักกลางวันนะคะ
โหวตสีส้มกันเยอะๆนะข้อ6นะคะนโยบายข้อ6ทำสีผมได้ข้อ7ก่อนเลิกเรียน40 นาทีมีเล่นเกม
โอ้ เอาแล้วไหนบอกว่าจะเล่นจะไม่เรียนอ๋อสรุปมีเรียนด้วยใช่ไหมเนี่ย Nowadays there are problems with hair size all over Thailand นะคะแบบว่าทุกวันนี้พวกเรามีปัญหากันนะคะ เกี่ยวกับไอ้เรื่องทรงผมในของประเทศไทยนะคะ
เบอร์1มาโหวตกันเยอะๆนะคะ
โหวตให้เบอร์1นะคะพักกลางวันนะคะ พิมพ์ว่าโหวตให้เบอร์1นะคะ เลือกเบอร์1กาเบอร์1พักกลางวันนะคะ อย่าพิมพ์ชื่อสมาชิกนะ
ใครอยากสวยอยากรวยมาโหวตให้เราได้เลยค่ะ กาเบอร์1ชีวิตคุณจะดีขึ้น So our school will free hair and dye your hair as you wish.
แปลว่าดังนั้นนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยจะแบบว่าปล่อยให้ทำผมอย่างอิสระแล้วนะคะเลยนะคะ แล้วก็สามารถย้อมผมได้ตามที่พวกคุณต้องการเลย
ใครกาสวยๆรวยๆทุกคนค่ะ เย่เย่เย่
สูสีนะ พี่ริต้าว่าสูสี
เรียนฟรีนะคะ เรียนฟรี Study free no pay money ค่ะ ใครชอบพักกลางวันก็ฝากโหวตด้วยนะคะ เลือกเบอร์1นะคะ
อ๋ออันนี้คือนโยบายหมดแล้วใช่ไหมคะ
We will help poor people get knowledge.
เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะช่วยให้คนยากจนนะคะ ได้มีการศึกษาที่ดีนะคะ <laughs> อ๋อยังต่อคิดว่านโยบายจบแล้ว
ข้อ 10 นะคะ ไม่มีการบ้านค่ะ
เฮ้ยทำไมน้องหน้าตาเหมือนกันเลยอะน้องเป็นฝาแฝดเหรอ กระแตกับใครอะออมนะคะ หน้าเหมือนกันเลย อะไรเนี่ยโอ้เฮ้ย มีการให้ดอกไม้ด้วย ให้ทุกคนด้วย อ้าวอ้าวให้คู่แข่งด้วย
จะเลือกได้ค่ะว่าจะเรียนที่โรงเรียนหรือเรียนที่บ้านก็ได้ เอาโทรศัพท์โน้ตบุ๊ก iPad มาโรงเรียนได้ค่ะ
นี่เป็นไงโรงเรียนเดี๋ยวนี้มันต้องไฮเทคแล้วนะคะ พี่ริต้าจำได้ว่าโรงเรียนพี่ริต้าไม่ให้เอาแม้กระทั่งโทรศัพท์ไปเลยนะคะ แต่มันก็มีข้อดีแหละ มันก็ทำให้เราได้แบบใช้ชีวิตได้พูดคุยในชีวิตจริงมากขึ้นนะคะอ๋อ you can enter the computer room anytime นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปใช้ห้องคอมได้ตลอดเวลานะคะ
ครูคนไหนสั่งการบ้านให้ทุกคนในพักกลางวันไปเก็บตัวครูค่ะ
Bombastic side eye คืออะไร แปลว่าอะไรอะอะไรอะอ่านไม่ออกอะ
ลมหายใจเข้าเบอร์1ทำจริงไม่โกหกใครแน่นอน สีส้ม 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 ทำงานเสร็จแล้วจะเล่นอะไรก็ได้แต่ห้ามรบกวนคนที่ยังทำงานไม่เสร็จ
นี่ ปกติแล้วเนี่ยทำงานเสร็จครูก็อาจจะสั่งให้ทำการบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นต่อนะคะ แต่อันนี้เราจะทำอะไรก็ได้
Because they will distract.
แปลว่าพวกเขาเนี่ยจะถูกรบกวนนะคะ คนที่เขายังทำงานไม่เสร็จเนี่ย
มีคนยัดเงินค่ะ
เฮ้ย ไหนไหนไหนเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เมื่อกี้พี่ริต้าเห็นเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าใครให้นะคะ เมื่อกี้มันขึ้นอยู่ มีคนยัดเงินค่ะ นี่มันพรรครวมไทยสร้างหนี้แน่เลย นี่ไงน้ำหญิง ยัดเงินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องโดนตัดสินนะคะเนี่ยเราเป็นกกตนะคะ เราไม่ปล่อยผ่านแน่นอนนะคะ เราเป็นกกตที่ดีนะคะ ทุกคน
ฟ้องค่ะมีคนจ่ายตังค่ะ
นี่นะคะหลักฐานคาตาเลยนะคะ สีส้มเอาไงดีเนี่ยฮะ ตัดสิทธิ์เลยดีไหมมีคนรับเงินหรือยังเนี่ย
หนูไม่เกี่ยวนะคะ หนูไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดค่ะ
ทำไมต้องโดนนั่งจับมือกันด้วยนะ
เลือกเบอร์1ค่ะ พูดต่อเลยค่ะ มีคนซื้อเสียงค่ะ
นี่มันพรรครวมไทยสร้างหนี้แน่ๆเลยค่ะ พี่ลิต้าเห็นบ่อย ขิงใจใน
น้ำขิงโดนแย่งบทพูดอ่ะ จะจ่ายอะไรแต่ว่ามีเงินไม่พอสามารถมาจ่ายวันไหนก็ได้ที่กำหนดไว้ค่ะเพราะเชื่อว่าทุกคนคงเคยลืมว่าตัวเองมีตังค์ไม่พออย่างแน่นอน
จริงค่ะ
เราจะเล่นกีตาร์ให้ดูค่ะเลือกเบอร์หนึ่งส้มรักพ่อ พ่อก็รักส้มจ้า
ย้ำอีกทีนะคะว่าสีไม่ได้มีผลเกี่ยวกับการเมืองนะคะพี่ลิต้าให้เลือกประธานนักเรียนนะคะ ให้เลือกพรรคประธานนักเรียนนะคะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองในปัจจุบันทุกคนไม่ต้องหมายเรื่องสีนะคะ ให้ดูกันที่นโยบายว่าน้องๆชอบพรรคไหนโดยรวมชอบพรรคไหน นโยบายของใครน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าดูที่ความ popular ของสมาชิกนะ
อะไรเนี่ยเสียงดังมากเลยเดี๋ยวตัดสินเลยนี่
นโยบายพรรคนี้ยาวมากเลยค่ะ
วันศุกร์จะเป็นชมรมทั้งวันค่ะ เพื่อให้ได้พักผ่อนวันก่อนความสุข
นี่
เลือกเบอร์หนึ่ง
ไฟไหม้อะช่วยด้วย
สามารถเล่นคอมได้ตอนวิชาสุดท้ายค่ะ เลือกเบอร์หนึ่งแดดรักแม่ เราต้องแลนสไลด์พรรคเราไม่มีการบ้านค่ะ Thailand must prosper everywhere every province every place
เขาบอกว่าประเทศไทยนะคะ จะต้องเจริญทุกที่ทุกจังหวัดแล้วก็ทุกแห่งหนค่ะ
เบอร์หนึ่งจงเจริญ นายกประเทศไทยของเราคือคุณพิธาคนหล่อของพวกเราค่ะ
ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่เกี่ยวนะคะพรรคของเราพรรคประธานนักเรียนไม่เกี่ยวกับเลือกตั้งตอนนี้ค่ะทุกคน
ประเทศไทยจะเจริญได้เพราะคุณพิธาค่ะ
จริงค่ะ
แดงรักพ่อ แดงรักแม่ แดงรักแม่ ฝากโหวตให้เบอร์หนึ่งด้วยนะคะ
โอเค จบแล้วค่ะเบอร์หนึ่งนะคะพรรคก้าวไกลเอ้ยไม่ใช่นะคะพรรคกลางวันนะคะพรรคกลางวันของเบอร์หนึ่งสีส้มนะคะฝากพรรคกลางวันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พิมพ์ว่าโหวตให้พรรคกลางวันเลือกพรรคกลางวันหรือเลือกเบอร์หนึ่งเลือกพรรคกลางวันได้นะคะ โอเค ขอความกรุณาทำการโหวตที่ดูนโยบายเป็นหลักนะโหวตเบอร์ได้ด้วยนะคะทุกคนโหวตเบอร์หนึ่งนะคะพรรคกลางวันนะนี่มีการปิดตัวด้วยบ๊ายบาย
แต่มากกว่านโยบายเราคือความตั้งใจที่เรามี
ยังไม่หยุดหาเสียงกันอีกก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการ เรียกว่าการมาหาเสียงนะคะ ดูนโยบายเพื่อที่จะเลือกตั้งประธานนักเรียนในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากผู้ชมทางบ้านนะคะโหวตให้น้องๆกันด้วยนะคะ ใครเลือกเบอร์หนึ่งนะคะ สีส้มพรรคกลางวันนั่นเองนะคะโหวตในทางใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครเลือก สีแดงนะคะ เบอร์2พรรคที่จะล้อมเนี่ยก็โหวตคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ฝากน้องๆกันด้วยนะคะ ทุกคนก็จะมีคลิปหน้านะคะ ก็มาประกาศผลนะคะ น่าจะเป็นอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ น่าจะอีก2อาทิตย์เลยนะคะว่าประกาศว่าใครจะได้เป็นประธานนักเรียนดูแลโรงเรียนคีแคคุกคิกไปนะคะ ก็เดี๋ยวใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ ก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะว่าริต้าเล่นกี่โมงทาง story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ประเทศไทยต้องเจริญค่ะทุกคน